สวัสดีครับพี่น้องครับ
โอ้เกือบทำแขนแล้ว
แผนสามครับ
เรายกขึ้นสูง
โอ้แต่ตัวใหญ่แต่ตัวใหญ่ซ้ำตัวซ้ำตัวที่เพิ่นเอามาให้เขาผัดเลย
นี่ เลี้ยงพุดกูเนี้ยยกยกยกหนียกยกหนี
กูยิบเสื้อไอ้โตทำ
ใจเอาดีๆแล้วระวัง
เอา
แขนนี่
มันหลุดไอ้นั่นเด้อ
เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่
ระวังมันหลุดไอ้พักปอดเด้อ
ผมเห็นอยู่
เลี้ยงพุดเป็นหนียกขึ้นนี่ผมเนาะ
สลัดดีๆสลัดดีๆ
ไปบาดพร้อมเด้อ
ลากขึ้นเลยป่ะเนี่ยป่ะ
เฮ้ยปลาคอก็มีเว้ย
ลากขึ้นเลยป่ะ
มามา
เอาบอกขึ้นเลยนะมันบอกเลยแต่ว่า
เดี๋ยว เบอร์ที่พังที่ยังไม่ได้ออกเลยนี่
มามามา ไอ้ดึงซอยได้อยู่
มันเหลือแต่นั้นออกจอกขึ้นไหม
ปลามันอยู่ฟังเนาะปลามันนั่น
อ่ะ ตัวนี้เอาเลยมั้ย
เข้าพักเข้าฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยว มา
เอาจับไว้เลยนี่
ถอยครับถอยครับ
นี่
โอ้นักข่าวก็ไหลเนาะ
มันหนักเลย
ทำทางนี่เดี๋ยวเขาดึงซอยไปดิจ้ะ เอาเลยนะ
ตะวันตูด
เตะ
นี่ละ
มันแมนบ่
อันนี้น่ะปลาคอท้องขาวข้างล่างนั่น
ปลาเบียดปลาพาดปลาพ่อเบีย
เอาหนึ่งสอง
เบียดข้ออะไรบ่ล่ะ
นั่นน่ะอันน่ะ
เออปลาตัวปลาปลาควาไหมรุ่น
เออเออ
รุ่นพ้นบูด
เหยียบน้ำ
เดี๋ยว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 
ปลาควารุ่นพ้นบูดห้ามโยนบ่มีผู้เก็บให้
มีมีกระชังอยู่มีกระชังอยู่ มีกระชังอยู่ อ่ะวานป่าได้ป่าสิบกว่าตัวพี่น้อง แผนไหม แผนสามอีก
นี่แหละปลาน้อยเห็นปลาเอี้ยนน้อยมันล่ะ
ใจเย็นน่ะ
ตัวน้อยตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ็นเอ็นหรือปลาไหลมันตัว
เดี๋ยวปลาไหลไปแล้วปลาตัวน้อย
เยี่ยน้อยปล่อยรถนั่นหมดนะ
มามามาหมดจับใส่โจะอยู่นั่นน่ะปลาคอเนี่ย
เฮ้ยไปตั้งนะ ไหน
เออเอ็นมีเกียรติหรือว่ามีเกียรติ
นี่นี่
เขียนปลาไปกินได้เนี่ย ปลาน้อยก็ถึง
แต่ตัวนั้นไงยัน
เอ้ว่าถือเงี้ยไม่ละแมงลงบ่บัด
ไงนั่นแหละ
ไงเดี๋ยวเล่นลึกจนตื้นแล้วเลยเนี่ย
สองตัว ขัวได้เลย
เกือบโดดดีแล้วเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะเจอหัวแล้วนะเมื่อกี้นะมุดลงไปนะแต่ว่า
เนี่ย มันงามเลยเนาะเหลืองหุ้ยเลย
เดี๋ยวเป็นผู้ยังไงเดี๋ยวนี้เอียนน่ะ
เตะวัดตัวไข่ปลาไหลเลย
คืออะไรวะ
ไหนล่ะครับไข่กัน
อันอยู่มือโจ้แม่นบ่
ไหนล่ะ นั่นมันออกไปกับผักปอดแล้วบ่
นี่นะจับดี
บาดดิ
เฮ้ยสิน้อยโพด
มันหมุนอยู่นี่นี่แหละ
อย่างนี้เนาะ
เอามาจังไดนี่พอข่อยว่าน้ำเลิกติบ่
อย่าว่าปองขาดเถอะเว้ย
บขาดบขาดพาบขาด
ว่ายน้ำเป็นบ่นั่น
ขาซื้อมาอย่างดีเนาะ
โอ้บางไหนนี่แล้วล้อรุ่นเลขอยู่
เอาแล้วเราร้อยขวด
นี่น่ะ
อ้าว โอ้ โอ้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 
ไงครับอีหลีจับ
มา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 โอ้เนียนเนียนเนียนเร็ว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 
จับ
วันไปเลยวัน
ตัวใหญ่ครับว่ะ
ไปเลยเที่ยวบัว
โอ
ปลาตัวใหญ่อีหลีว่ะ
้
บ่บ่บ่
เอ
เฮ้ย
อ
ปลาตัวใหญ่ครับว่ะ
เออ
เอา
ใหญ่ครับใหญ่เนี่ย
โอ้ พุ่งมาจนผมตื้นแล้วเลยเนาะ
ปลา กำเอากำใส่อันกำใส่ผักกวาดเอาดังแหน่ไหม
เอาจับเป็นบอสได้น่ะบ้านโคกบ้านปลาเนี่ยฮะ
ไปเข้าไปแล้ว
เออ
กูล่ะ
โอ้
สองโตจบครับสองโตจบ
ได้แหลมจะได้ลงประดัว
บักใหญ่เลยอ่ะ
เลย
ป้านยังอีหลีเนี่ย
มันบอกว่าอยู่
รุ่นด้ามเมียดเลยเนี่ยมันเว้าเล่นเนี่ย
ดอกตัวดอกตัวเขาแข็งได้ดีแล้ว
จะบอกตัวแขนละ
ปลาเงินมาวิ่งดิ
นี่ครับว่า
เนี่ยถ้าแขนตัวนี้บ่
ได้ปลาคอได้ปลาคอตัวนี้ปะ
ได้ปลาคอตัวหนึ่ง มันเอาไม่เบิดมันเอาได้ไม่เบิดซื้อ
มันเอามันเข้าบ่ได้ปะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องฝั่งโน้นฝั่งโน้น
มันขาไม่ ไปไปไป
มองนั่นดิ
บอดเอ้ยซอยกันบาทเดียวเฮ้ยแล้ว ปากลาปากเท้า ปากลาปากเท้าเอ้ย
อ่าไล่ได้ตัวสามสิบห้าสามสามห้า
น้ำตื้นๆไหม
โอ้
ห้าศูนย์
ปืดเลย สาวสาวว่าเลยมัน
นี่แหละมันเลย
<laughs>
มันมันบ่ถึกย้อนนั่นแต่ว่ามันออกแล้วนี่แหละ
นี่เราปล่อยแล้ว
แต่ว่ามันออกแล้วนั่น ก็นั่นแหละก็นั่นแหละ
ไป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 อยู่หัวอยู่ท้าย
ฮ่า บายใจจังเล
โอ้ย
ย ติดไฟคนเดียวก็ได้ตัวมือเนี่ย <laughs>
เจ็ดแปดใครบ่เอาใครเอาแต่เก้าแปด
สบายใจถ้าไปยื่นไฟผมผมติดผู้เดียวเอง
งวดที่แล้วแปดเจ็ดเออ
เมื่อกี้ก็ต้องอยู่ข้างหลังพี่
แปดเจ็ดกับหกแปด โอ้มันออกกันเพราะชออีหลีแต่ว่ามันเป็นตกกรรม
เออ
แต่ว่าที่ซื้อเขาบ่ซื้อ
อ่า
ต่อมาอีก
เจ้า
เพราะว่าได้เครื่องเดียว
มันบ่ได้มันเป็นไม้โอ้เป็นหยาหยาเบี้ย
เออ ได้บาทละยี่สิบห้าบาท
เออ
ไปอยู่ไข่อยู่ไข่คนบ่ได้อยู่
มันลากเขาไปนี่
พ่อไปห่วงไม่ได้เครื่องเดียวนะ
ออกอีหลีออก
พี่จอยไปอยู่ข้างหลังผมพี่ไปอยู่แล้วหลายหาพี่ระวังมันมุดออกเลยไม่ได้มัด
โอ้เลิกอีหลีน้ำ
เอ๊ะไอ้จับไป
รักษาดีๆนะปลาไหล
บอกแล้วบอกแล้วบอกเท่าแก่รถมันบอกว่าเนี่ย
น้ำเพราะยังอย่างเงี้ย
เออ
เก้าห้าเก้าเจ็ดอ่ะ เมื่อนาที แกของเขาสองคนกับยี่สิบเก้าอ่ะ
<laughs>
ยังไม่รู้ว่ามันเก่านะ
เนี่ยนะ
เอาตรงไหนน้องนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปแต่เนี้ยมาพี่
ทีนี้เฮ็ดง่าย
แต่ว่าสามถาดสิว่ากินยักปังเลยตัวนี้
เจ้าอยู่ข้างผิดไหม
นกคุมเล่นยังกับมึงไม่ทราบ
เข้าไปช่วยเข้าไป
มีคนถือเบอร์ว่าท่าน
ไลน์ไปไหนดูด้วย
สิบป๋อง
เนี่ย
บอกบ่มีคนถือกันหรอกว้ายหวานเจี๊ยบ
ไปไหน
หนีแล้วไม่ไหวแล้ว
ว้าวก็ต้องอีกคนนึง
ใช้กันก้อนใช้กันก้อนเอา
ได้ขอไป อันนั้นเจ้าอยู่หัวหรือท้ายน่ะ
เอออีกสิบห้ามือมันก็มีแล้ว
ไอ้น้องเมื่อกี้น่ะ ลุงหัวเนี่ย
มันอยู่หัวกันหัว
มันมีคนมาจับให้ผมนะ อ้าว
วันนี้วันก็บ่ลงมาเลย
แต่ย่างมาดีดีมันลึกค่อยบ่ไปแล้ว
เอาเนี่ยตัว
ร้อยบ่เป็น
นั่นนะพ่อแหลมไปแล้วนะ
ดูไว้โจ้ดึงตั้งอ้างไว้
เนาะ ไอ้คนเฒ่าออกกำลังกายอะไร
เอาได้ได้รุ่นเดียวกันอีกตัวนึงจบเลย
เออถ้าถึกเลขบ่ว่าจะคำเลย
เอองวดหน้างวดหน้าเดี๋ยวอนุญาตให้ถึก
เอา
เดี๋ยวตัวโจ้กดลงหลังนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
งวดนี้ว่าอนุญาต
ไหน
บ่ได้บ่ได้เล่นเหงาไปใจสั่นยังไงบ้าบ่ ผู้ใดพาวะ
ไปได้นกคุมฟองนึงนี่ว่ะ โอ้ยไฟก็บ่ถึกคือกันนะมันก็บ่ถึกหายกันเลย
ป้าเสียอ้อมบ้านอ้อมยังเลยวะ
นะ
ตัวมันต่ำ
<laughs> โอ้ยมีแห้งติดไฟมาหน่อยพอเอ้ยมาคันก้อยก้อยติดไฟเอาเลยนะ
เข้าไปไม่โจ้เป็นหนามแล้ว นั่นบอก เออเป็นต้นหนามเนี่ยยกขึ้นไว้ต้องไปตัดกัน อันนี้จับขอบนี่ขึ้น ยกไปคือนั้นถึงโจ้ ไปข้างนอกอ่ะ เอา
ยืนยกไม่ได้หรอก
ฮะ เอา จับหัวไว้ หัวมุมนี้ไว้ เอา หัวมาพูดขึ้นไปเรื่อยข้างนอกเขาเลย
นะ
ข้างนอกกันมันติดตามนั่นน่ะ
นั่งแล้วเข้ามาเลยนะ
เดี๋ยววันยัดแล้วไปนั่นน่ะ
นั่งแล้วเข้ามาเลย
โอ้เป็นหยาเข้าไปเลย
เอาเอาแต่เย็นปลาคอปลาเคอไปเบิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เย็นต้นหนามแล้ว
เนี่ยเอาอีกตัวเดียวพอเลยนะใช่ป่ะ
ต้นหนามก็ต้น
เย็นตัวเดียวนี่เนี่ย ตัวเดียวพออีกเอาอีกตัวนึงพอจบเลย
ตัวเท่าไหร่ละ
หกแปดเจ็ด
แมน
เตะได้เนาะ
มือหวานมือก่อนเอฟซีเพิ่นเอามาให้เอาซ้ำนี่ละสองตัวได้กระทะใหญ่นึงไง
ผมไม่อย่างนั้น
เอา
ยกไปถึง
โอ้โห ผมซื้อเก้าแปดแล้วนะผมกลับหกเป็นเก้าผมถือเลยนี่ โอ้
โอ้ยดีมือเศร้าบ่ท่วงละถ้าท่วงแล้วไปลักซื้ออีกกูซวยเดี๋ยวนะ
โอ้
เจ็ดแปดหกหรือเจ็ดหกแปด เจ็ดแปดหก
เอามันไม่ขึ้นแล้วนะ ไม่ขึ้นแล้วนะไม่ขึ้นแล้วนะคุณน่ะก็บอกว่าดึงเขาพูดถึงว่าอ๋อ
หกแปดเจ็ด
ไอ้อ้วนไอ้ตัวอย่าง
หกแปดเจ็ดมันเลย เออ โอ้บนที่ตัวคันน่ะ
หกแปดเจ็ดเจ็ด
เออ
เจ็ดแปดเจ็ด
โอ้
หกแปดเจ็ด
โอ้หอยหนาเลยกูแหลม
เออ
ใส่หอยหนาเลย
นี่อยู่คนนี้แบบบ่เข้าใจกันเว้ยนี่ล่ะ จากบอกให้ดึงตึงไปย่างต้นไม้เฉย
มันบ่มีมีดมาพันเนาะบ่มีมานำสิ
เอามาครับยุบเพีย
บุกมานี่มา
มีดอยู่ฟังเพีย
มีพันน้ำตัว
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ